สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไก่ทอดกันนะคะ นี่เราก็จะมีไก่ที่หมักไว้แล้ว แล้วก็มีเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็จะมี ไข่ ค่ะ แล้วก็จะมี แป้ง
ทำยังไงมั่งคะ
แล้วก็จะมาเริ่มทำกันนะคะ ชุบไข่ก่อนแล้วก็ชุบแป้งค่ะ ไปไปมามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนม
อ่ะเดี๋ยวหนูไปหนูไปชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบหนึ่งก่อน
ชุบไข่ก่อนนะคะ มันจะได้ติดด้วย
อ่ะชุบไข่ก่อนโอเคค่ะ
ชุบไข่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ติดเกล็ดขนมปัง นี่แล้วก็โรยไปเลยเอาเลยเอาเล
โอเคค่ะอย่างนั้นถูกแล้วลูก
ย
ลงหรือยังคะ แล้วก็ชุบแป้งอีกรอบก็ได้ลูก
นี่นะคะ ชุบแป้งอีกรอบ เพราะว่ามันจะได้กรอบๆนะคะ
โอเคค่ะ
มานำไปทอด อุ้ยมือเปื้อนหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวเทแป้งเพิ่มหน่อยลูก
แป้ง หมดแล้ว <laughs> นี่นะคะ แล้วก็จะใส่ ไข่ก่อน
กินให้หมดนะรับผิดชอบนะ
ได้ค่ะ แล้วก็ ชุบแป้ง โอ้โห แผ่นบางน่าดูเลยนะคะเนี่ย
ชุบแป้งให้ทั่วๆค่ะ อันนี้ไม่ค่อยมีเกล็ดขนมปังเลย
อันนี้ก็จะไปใส่เกล็ดขนมปังนะคะ อุ้ยใส่ไข่ดีกว่ามันจะได้ติด <laughs> หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้ว
อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วเพราะมันเยอะมากแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
เราก็จะไปใส่กระทะกันนะคะ
ตัวเองไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวใส่แป้งก่อนเอาชุบแป้งอีกรอบนึงลูกเออ
ชุบแป้งชุบปลา
ชุบแป้งอีกรอบนึงแล้วก็ไปชุบขนมเกล็ดขนมปัง
ใส่ ไข่ค่ะ มันจะได้ติดเกล็ดขนมปังค่ะ นี่ แล้วก็จะใส่กระทะกันนะคะ
จับตรงกลางลูกวางค่อยๆวางเออ
แต่ว่าตอนนี้มือของหนูเลอะไปหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่จะมาไป
ล้าง
พอแล้วแล้วลูกเดี๋ยวมันกินไม่หมด
มันกินไม่หมดอยู่แล้ว ต้องควรจะล้างมือมากกว่า
ไปพอละ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ